ได้เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปพร้อมกันหมดบอกแล้ว จะไปพร้อมกัน ก็คือไปพร้อมกันเนี่ยซึ่งสวดซึ่งทุกอย่างอุปกรณ์ต่างๆ ไป เมล ครูอาจารย์มา เคยมีบ่หรอน้ำหอมน้ำมะพร้าวน้ำ เตรียมไว้
บ่เวียนดอก
ว่าบ่ต้องไปเวียนดอก คนมันบ่ค่อยเข้าใจคำว่าเวียนนี่มันมีจากเวียนว่ายตายเกิดอีกว่าไว้ ว่าไว้เวียนก็ หมายว่าเวียนสองรอบสามรอบเวียนว่ายตายเกิดอีก โอ้ยมาเกิดไปดีจนสุดก็ไป สวรรค์นิพพานนำพระพุทธเจ้าแล้ว แต่มาเกิดอีกก็มาทุกข์มายากมาเฒ่ามาแก่มาเจ็บจังซี่ล่ะ เกิดมาเพื่อที่อยากแก่เกิดมาเพื่อที่อยากเจ็บเกิดมาเพื่อที่อยากตาย ถ้าเป็นไม่อยากเจ็บอยากแก่อยากตายก็บ่ต้องมาเกิด มาเกิดก็มีแก่มีเจ็บมีตายผู้ใดเสีย ผู้อยากแก่นี่เกิดมาอยากเป็นสาวอยากนุ่มอยู่ตลอดตัว โอ้ยข่อยจะมาเฒ่าไว้ตัวว่าตัว มันหลีกบ่ได้นี่ของธรรมชาติของธรรมดา
เพิ่น
ยังว่าเกิดแล้วก็มีแก่มีเจ็บ
เคลื่อนศพเดี๋ยวนี้แท้เคลื่อนศพเดี๋ยวนี้แท้
ย่านตาย
เคลื่อนศพเดี๋ยวนี้บ่
ย่านตาย อายุเล็กก็ตาย
เพิ่นว่าให้บุญบ่ หลวงพ่อเพิ่นได้มาให้บุญอยู่นี่บ่ครับ
นะ
ไอ้ก่อนเคลื่อนศพเพิ่นได้มาให้บุญบ่
บุญแนวใดอีก
จักแล้ว
เว้าให้ฟังว่าเข้าใจมันเป็นจังซี่แล้ว
เออ ไปเลยเนาะ
ออกไปเลยไปทำพิธีอยู่
อ่า
มาเว้าอยู่นี่ก็สิเว้าความเก่าคือเก่า ไปหมองไม่ถึงแล้ว ไปเว้าอยู่หมองเดียว เว้าความเก่าอยู่นี่3 มื้อ 3 คืนแล้ว เข้าใจบ่เข้าใจ
อันนี้ก็คือพวกนั้นก็จะเอาไปเลย
แกะนี่แกะมาเลยมาแกะ
แบตเวลากันไหนแบตเวลา เวลากัน เปลี่ยนแบตพอไปเปลี่ยนเลยก็ได้เปลี่ยนชุดนี้ชุดใหม่แล้ว เปลี่ยนแท้ๆล่ะ ไปหาคุณเปลี่ยน
รักเนียนบ่
แม่นไปเลยไป
ตาบอก
เตรียมแล้ว
ลังนี้ด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ใคร
ลูกชายลูกสาวไม่ได้
ก็เหลือ
เพราะว่ามันจะมี อันนี้ถ่ายเดี๋ยวถ่ายรถเขาก็จะมาจากสีนั้น นี่ถุงแย่ไปยะ คนละไปความสุข ความสุขค่ะ เรียนไม่ใช่ได้ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เขาจะเอา ขึ้นรถ
ยกเลยยกเลยของหน้ารถของหน้า
เบิก เบิก เบิกดอกไม้เอาไปหมดเลยก่อน เอาดอกไม้ขึ้นไปใส่รถคันหนึ่งก่อนเลย ดอกไม้ทุกอย่างเลยล่ะ เอาทุกดอกไม้ทุกอย่างเอาขึ้นไปขึ้นรถคันหนึ่งเลย
ไฟปิดได้แล้วไฟ
นี่แหละเบิกเบิกนี่แหละใส่รถคันนี้แหละดอกไม้ทุกอย่างเลยเออ
เอาไปประดับคุณเลย
เออ เอาไปขึ้นรถคันนี้เหมือนเลย
อันนี้เพิ่งไป เอาออกจากทางตัวคนแจ้งตัวเอง เอาไปไปจมกับทาง เออ ต้องไปไป
เท่านั้นนะพอแล้ว
เดี๋ยวก็ไปเอา ตัวไป เนี่ย ก็มี
มันจากร้านรู้มันมาจาก ให้กับ เพราะว่าให้ก็
โอ้ยหลานแล้ว
เดี๋ยวไปทางนะต้องเอา
หน่อยนึง อ่อนหน่อยนึง
หมดแล้วครับเอาสั้นหน่อยก่อน
เป็นไหน
นั่นแม่อันนั้นไปก่อนเดี๋ยวจะขึ้นรถไอ้แค่ที่เดียวพอแล้วสั้นนี่ละ
พูดออกมา
ตอนนี้เอาไปเลย
คือว่ามันเป็นบ่เลยเขาก็จำบ่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นไงที่เขาว่า
เอาไปเลยก็ได้แต่มันใส่ได้
เที่ยวยังขึ้น
ใส่ได้เอาไปเบิดเลย
เราบ่เคยเที่ยว
ใส่ได้
พอได้รูดขาผมบอกเอาอันนี้พูดแล้วมา
มือผ่า
มันตีบอก
เยี่ยมยอด
รอ
เอาเยอะมาก
ถอดมาพี่เลย
ม้วนกันม้วนกัน โอ้นี่มันค้านี่ไหนนี่เพราะมันจะเลื่อนมันจะเลื่อน แกะออก ครับก่อนแล้วค่อยดูใหม่ แกะบ่นี่นะแกะไปแล้วมัน
คุณอุ้มเอาลูกอุ้มเอาลูกไป
ให้ลูกสาวเรามาก่อนแป๊บนึง ทีมยึดใส่ อันนี้แอนถือว่าอันนี้เป็นม้วน แล้วก็เอาขาที่เราจะ ไว้เลย เอาขาออกมา
เอาแตลูกพรเนี่ย เอางานขึ้นรถอ่อนลูกจะถือเอาแตลูกพร
แอนเอาออกข้างหน้าหันลูกออกข้างหน้า อ้าวผู้ชายเอาไปหน่อยนะเกด เอาไปตั้งข้างหน้ารถคันนั้นนะ คันนี้
ยังไม่มาบอก
แล้วยายเอารองเท้ามาให้
ด้วยมันยังไม่ตั้งหลาย
คุณเรียกให้ค่ะ
เนี่ยหัวทั้งเนี่ย ลงไม่บ้างลง ลงวางไม่
เอาอีกเลยบอส
ไม่ยาก ระวังจะบันไดยังนี่
เดี๋ยวไป มองมา
เดี๋ยวเด้อ
จอดไปเกิดเข้าจอด
อ๋อ
กำลังดีเดี๋ยว
เอาก็เลี้ยวกว่า
เดี๋ยว
ไปแล้ว
ไปไป
จมเลยจมเลยจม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 เดี๋ยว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  อ้าว จม
มันหลายแล้ว
วางมือเด้อ
ไปเลื่อนไปเลยเลื่อนไป
ลงวะนี่
เดี๋ยวรอเนนก่อนเด้อยังไม่
ได้เขาไปสายได้เขาไปใส่ออกมานะ
เอาร่มไหมเอาร่มไหม ร่มอยู่ใส่เดี๋ยวยายเอามาให้ ใช่แม่อันนี้น้ำก้นน้ำก้นใช่ใช่ใช่ ได้ได้อะไรเอาสายสิญเอาสายสิญมานะสายสิญ
ได้หลายได้ไป
นี่672เหมือนไป
72เหมือนหรอไม่ใช่ นี่คือ27
แล้วมันนี่อันนี้เกาะหกอันนี้เกาะอันนี้ 602เนี่ย